สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ วันนี้ทางวัดเทพนิมิตวนารามได้อัญเชิญ รูปไอ้ไข่มาไว้ที่วัดนะคะ ได้ทำพิธีอัญเชิญนะคะ
โพธิยามูเลสักยา
ติดตามคลิปได้เลยค่ะ
ทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิเตเตปทาทินาปทาทินานิกตวานพันตเท ปทาทิเน
ยันตุ
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิภุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิเทเตปทา
ทินาปทา
ทินานิกัตวานลพันตเทปทาทิเน
ทิยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนา
คาตัง
สุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทาทินัง
กาย
กรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิเตเตปทาทิ
ไหว้ไหว้ก็หมด บวกจะไปไปก่อนเลย
ตายเลยก็จุด
ขึ้นมาเลยครับวิ่ง
อาเจ็ดเหลืองตรงนี้ได้ต่อจุด
มันเจ็บคนนี้
มันปวดบนนี่ว่าง
ที่อยู่บนนี้
ผมบอกว่าเร็วพวกพี่รับเร็ว
โอ้ยครับ
เนี่ย
มน ยิบยิบแบงค์เติมดิ
ไปไปเยอะ ข้างล่างเหมือนกัน
หนังน้องก้าวไปไป ปิดไม่จะได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สัพเพกาเมจรูเปสิริติภรตาเต จันตลิเทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนะกะเดเคงวัตุมิเคเต ภมาจะยันตุเทวา จาลันตลาวิสเมยักขกันตปนากา เอทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธาโวเม สุนันตุ ธัมมสวนะกาโลยัมปทันตาธัมม ปอซ่อที่ยกเออปอโจกซี่ขึ้นกล่าวคำ อิติปิโสภะคะวาทังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสุขโตโลกวิโท อนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัตตาเทวามนุสสานังไขเทวาสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาทังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสุขโตโลกาวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัตตาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติไขเทวานังภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวา สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติไขเทวาภะคะวาติพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สรณังกัจฉามิ เตชะสุเดมภูจนาวิเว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  ทุสานิมาทานังโภคังมานิมามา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 ไขเทวา สถิตขึ้น นะที่แห่งนี้แล้วข้ออิทธิฤทธิบารมีจงบังเกิดกับลูกหลาน ที่มากราบไหว้บูชาสาธุชนสาธุชนสั้นเซินทั่วกาลนานเทินสาธุ เนี่ยน้ำแดงเนี่ยไอ้ปืนน้ำแดงนั้น
นี่แดงไอ้เที่ยว
นั่นนั่นนี่มัน แดงนั่นแหละแดงรางวัลที่หนึ่ง แดงรางวัลที่หนึ่ง
ผมทำแล้ว
หยุดมาหน่อยหยุด
ไม่
ไม่โรงพยาบาล
ท่านโทษเนี่ยนะ
เอาเอาจุดตัดรวมๆกันเลยเดี๋ยวได้เกาไว้บวงสรวง
จุดเลย
จุดจุด
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยนี่
เรื่อง
เท่าไหร่แล้ว
ไม่หมายที่นี่
มึงเอามึงตื่นตัวรับไหม
จุดกับไปเช่า
บอลลูบอลลูได้ยังบอลลู
ฮะ
เอา
ยัง
เอา
จุดไปเรื่อยนะคนเดียวจุดไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดก่อนจุดก่อน
รวมแล้วจุดแต่อย่าจุดเลย
ได้ได้นั้นสองสอง
อ้าวดับแล้ว
อ่า
ผมไม่
กดเตียงรักแรมตาตาเลย
ห้องดีไม่ต้องรีบ
เอ้ไม่ต้องรีบ
อ่านี่นี่
เดี๋ยวนั่นมันมาตั้งขึ้นอยู่มาสร้างงานติดเรื่องคุณมีตัวตามหรือตามยามตามเวลาแล้วก็มารับเรื่องเวลาสร้างเวย
รู้เรื่องครับ
โอ้ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญในไข่เทวา เสด็จมาปฏิบัติขึ้นบนศาลหลังนี้ขอจงรับ สุภวัตในเขตเขหสถานนาสถานแห่งนี้รับเครื่องบำบวงสรวงเทวสการโภชนาอาหารพร้อมด้วยของเหล่านี้ที่ลูกหลานจัดมาให้ ข้อ ถอยเทพเทวดารุกขเทวดาภูมิเทวดาตายไข่เทวา ที่มาสถิตแล้วขอรับเครื่องวราทั้งเวยบำบวงสรวง ไอ้ไข่เทวสการโภชนาอาหารที่จัดไว้ในวันนี้ก็บำบวงสรวงเอาเถิดตามปรารถนาของ ไอ้ไข่เทวาเถิด
ไม่โต
ไม่ไม่จะโต
เคยโดนบางบานมีจิตบุญใจ หาคนคน ได้ดีได้
ผมรู้แล้ว เก้าหกหก เออ หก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 เก้าครับ เก้าเก้าหกหก
มามา นี่อ่ะเอาไปที่ไหน ผมเปิดเองกว่าเดี๋ยว
เอากล้องนี้ไม่ก้าวข้ามเรือมากล้องนี้
รถผมเปิดเร็วกว่า ตอนนี้มันจะมีเป็น เออ จุดเลยพี่
ฮะ
จุดเลยนี่
จุดเลย
โอ้จุดเลยจุดเลย
จุดเลยที่
มีมีมี
มีเลย
นี่แหละคอย
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของตุ้มคนอาสาด้วยนะคะ
กันลืมกันลืม
แล้วเพื่อนๆค่อยพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ซ้อนพี่ซ้อนพี่
เออสอนไปเว้ย
เอาไปเอาไปใช้กันร่ำทุก
แปดแปดสองสอง
ตาเห็น